ตู้กินเก่ง
มาพี่น้องเอ้ย เด้อ ตัดภาพมาวันนี้ตอน แลงบัดนี้พี่น้องเอ้ยอาหาร กินอาหารก่อนกลับบ้าน ใช้หำนะ กินบ่ เอ้า ช่างว่าแต่เมื่อเฮือนพัดยากนะฮะไปเลย พี่น้องเอ้ย ใช้สบายดีเด้อบ่สุขุสุขคนเด้อโดย <laughs> เอาบ่เป็นหยังไงบ่เป็นหยังอันว่าใช่นะ มาละแม่ บ่เชียง บ่เชียงบ่ยาว เอ้ยสาอยู่ลุ่มพุ่นบ่น่ะ มาแม่มาแม่ บ่กินก็มานั่งนำกันในกัวเห็นว่าก็ได้ พี่น้องเอ้ย โตแกงหน่อไม้เนาะเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะอันอ้ายอันสมหวังแล้วบ่มื้อนี้
โดย
โดย <laughs> เพราะว่าเราส่วนหลายเราอกหักเราจะกินแกงหน่อไม้เราหั่นนะ ได้กินนั่นแกงหน่อไม้แล้วบัดนี้ตอนแลงใส่กระซ้ำเลยคนเดียวเลยบ่
หาเคีย หาเคียบักพริกรอ
หาเคี่ยวพริก
ที่บักพริกบ่ได้ใส่
ใส่ เอาพริกดิบ พริกดิบมาให้เราเท่านั้นแหละ
โดยได้แล้ว
ไว้ปิดพริกดิบมาแล้วเนี่ยพริกดิบเบิดแล้ว
แกงหน่อไม้
โดย
เอาขึ้นมากิน นางต้นน่ะปิดมาแล้วเนี่ยบ่ได้ใส่
แกงหน่อไม้ตอนแลงพี่น้องเอ้ย
เอาหมอน้อยคือบ่กินน่ะ
เพิ่นบ่หิวเพิ่นว่า บ่ให้กินฮอดผู้สาวบ่จักบ่
ย่าน ผู้สาวแล้ว เอากิน
มันอิ่มน้ำลายก็ว่า
แล้วกินบ่แม่นเป็นวินบ่
เอ้ยปิดวินจักเอาดมบ่ยานั่น มียาอยู่ได้เหรอ
อยากกลับบ้านครับเนาะ
บ่เพิ่นกินมังโมอิ่ม
บ่ว่าเฮ้ย
เออว่าดอกคนสิเมื่อชงอยู่ก็ได้
กินมังโม่อิ่มบ่
ใจ
แม่นป้าครับก็ต้องใช้อื่นละ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเด้อ
มันอิ่ม เอาเด้ออันนี้ห่อเด้อข้าวอันนี้ ข้าวฮ้อนก็มี
นี่ พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ครับ ลาบซีนมื้อเช้านี่แหละอุ่นกินอีกรอบนึง เนาะ
เดี๋ยวไม่กับบุมีอย่านางจักสิแซ่บดูบ่
อ้าวหูจักว่ายาแกงหน่อไม้เนาะเอาวัตถุเงินนางแต่พุ่นมาเนาะ
อย่านาง
หมูหลายเด้อแถวเพิ่นไอ้ชาเนาะ
หลายแล้ว
โต
พูดมาผากหน่อยเด้อบัดนี้
เนี่ยมังบัวพร้อมนะ
จะมาพูดมาผากไม่เฮือนอันลูกสาวเฮือนเหนือนบ่เชียงหน่อย
โดย
เออเดี๋ยวจะไปเอา
อื่นหูดแต่
แกงหน่อไม้กับบ่มีอย่านาง
บ่ได้อื่นนะเมื่อตอนแรกก็หูดแล้วแต่คมหูดแล้วแหละ
ใบแก้ว
บืนเพิ่นมาอยู่บ่ จักเพิ่นสิเอาภายในบืน พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวรอบค่ำแล้วก็สิ จ่ายเงินจ่ายทองเพิ่นแล้วก็พากันเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มีสัญญาณนะสูงก็ได้ ขึ้นมาสูงที่ว่าสิมีอย่าไปขึ้นได้สิโม
บ่มีได้อยู่นี่เนาะ สัญญาณมีแต่อยู่ลุ่มพุทธ
มาบ่ยาว
มาเด้อมาเด้อเอา พี่น้องเอ้ย
เอาหมอน้อยนี่คือบ่กินข้าวนี่
เรายังบ่ทันอยากเราอ่ะ
อิ่มแล้ว
กินอิ่มได้
ไปสาก็เป็นได้คือกินหน่อยแท้ตอนแรกฮะ
อิ่มแล้ว
เออ
ยามนอน
เอ้ยก็อิ่มแล้วบ่
โดย
โอ้ยคือกินหน่อยแท้เนาะไม่จะพอกินหน่อย
เครื่องงามเนาะ
พี่น้องเอ้ย
คนละมาได้
โดย
เอ้าได้
ขนาดคนเอามากันยัง
ไปพูนพูน
ขนาดคนเอามากันยังงามเลยเนาะมะเขือสิงามทำใดได้บัด
โอ้ยเนาะใช่บ่ยาบ่กินบ่
เอาแม่แม่แม่
เอา
เพิ่นกินอิ่มก่อน
โดยโลด อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
นี่นะเขา
เอาที่มาดูบ่ยาวเอามา
มักพริกบ่มักพริกบ่ยาวเอามาเอ้ย
พระเจ้าเอามา
มันก็ยาวคือซื่ออยู่
ยาวคือสื่อเราอยู่ติเอาลองเอ้ยลองเบิ่ง เป็นจังได
คนได้
ขอได้พริกนะจักสองหมักฮะ
โอ้ให้เรานี่เอาให้น้องเพิ่นนี่
นี่พริกบ่
วับ
เห็นหมูกัดนะอยากลองมึง
เห็นหมูกัด เป็นได้ได
มักพริกบ่ยาวมานี่หวานเด้อ
หวานโอ้ย
ได้เพชรเด้อ
เออ
เอานี่ยังมีอยู่
เออ
เฮ้ย
บ่เป็นหยังว่า
บัดเมื่อนั้นแบบ
บ่เป็นหยังหวาน
เมื่อน้ำรถปัดไหวๆเลยฮะเนาะ พี่น้องเอ้ย
ของเราน่ะหวานแท้บ่
หวานแท้บ่ ลองดูน้องมวย
ลองดูน้องมวย
เจ้าเนี่ยต้นเจ้าเนี่ยมันบ่เผ็ด
เออ พี่น้องเอ้ยว่างอยู่บ่ กันว่างก็หาเนี่ย
ไอ้ผู้อีดอกว่าจะอยากใส่ใคร
มันหิวข้าวได้จะกินข้าวน้ำเพิ่นนี่แล้วก่อนเมื่อนี่เดี๋ยวพี่น้อง
ผู้อยู่
ผู้เจ้าไปยืนอยู่ผู้
ให้แม่ลูก
กินข้าว
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ลุยอยู่
อุลุยอยู่ให้กูกระลุ่มบ่ กันล่มเลยกิ้งกลุ่ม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 ให้กู
เอาพวกนั้นแยกท่ากันบ่
เออเพิ่นน้องเพิ่นกินอยู่พูน คนหลาย
เต็มอร่อยหนึ่งกัน แต่บ่ได้ยังซิ่งเขาด้วยกิน
น่าอิ่มอยู่บ่เอ้ย
โดย
บางยาบ่กินเขาก็เลยบ่อยาก
บ่เพิ่นอิ่มยาม
ว้าว
คืนได้เอากันเลย
แม่เพิ่นเผ็ดบักพริกผมกินอยู่ประจักษ์
โอ้กินหมักโม่บ่ยาวผ่ามันหวานเลยก็เลยกินให้เขาเลย
อ่า
แล้วแรงเลย
แม่จะพัก ก็เลยอิ่มบ่
โดยอิ่มเลย
ให้แกงน้ำไม้
อิ่มนะพ่อลุง
ขอบใจแล้วอิ่มไหม
เจ้าบ่แกงน้ำไม้นะ
แม่น
อ๋อเอ้าอิ่มนะบ่
อิ่มแล้วมาแล้ว
หมอน้อยคือบ่กินดอก
ครับ
สนใจ
เจ้าบ่อยากบ่หามหรือว่าเป็นได้ใด
อย่าเมื่อเฮือนไปจัก
แล้วสมบักโม่
บ่อิ่มมังโม่แล้วเบิ่ง
เจ้าบ่มามื้อแรกเจ้าบ่มื้อนั้นมาบ่มื้อน่ะ
มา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  หน้าบ่เตียงมันนั่นก็มาอยู่
เป็นคล้ายๆแบบคนอกหักเนาะ
ฮะ
แบบคล้ายๆแบบคนอกหัก
เงาไปหลิน
เป็นบุญบ่คืนนี่ อืม
โดยโดย
เก่งไม่กับพลีบาทเดียว มันอันมันเบิดอันมันขึ้นมา
ไปเนาะ
ที่สิหลาย
บ่ทำประทานที่บ่ทำ
เจ้าอีสาก็ลงอยู่ลุ่มพุ่นบ่น่ะ อืม บ่เชียงก็บ่กินบ่เชียงก็เนาะ
กินข้าวเด้อ
เองเอาไม่
ปะบ่โลก็บ่กินเนาะ กินหลังบ่
โอ้ยนั่นคือเราก็บ่กินข้าวเลยนะนอน คือเราก็กินสองข้าวแล้วก็นอนแล้ว
บ่ดีกินอย่างเดียว
น้องเดียวคน เฮ็ดเวียกเมื่อยให้กินหลาย
เอาน้องหมออิ่มนะ
โดย
เพราะหุ่นดีเนี่ย
อืม
เบิ่งแน่ผู้เพิ่นสิตุ้ย
ล้างมือซะ
มวยเอาตอกมาเลยนะ
อยู่เนาะ
บ่ได้แม่นบ่ได้อิจฉา
มาเอามานะ
ก็บ่อิจฉาครับบ่
แล้วจะมาตอบบ่
อืม
กินไหนบางอย่างไอ้ข้าวเจ้าหันมากินข้าวบ่
เอากินก่อนกินก่อนบ่ยากของเฮานะ เฮ็ดพี่น้องอิ่มกะ
เออนี่ก็คนที่เดินทางก็กินต้มไก่น่าจะอีแล้ว
บ่ได้นาบ่เชียงบืนน่ะ
เสียง
พูดนาพูดน่ะนาพูดน่ะ
ขอบใจก็
น่ากินบ้านพุ่น
นาติดบ้าน
มามามาเชียงมา
ไอ้อิ่มเบิดอะบ่น่ะ
เพิ่นบ่
เอา
แม่นบ่
คือหมกโม่เด้
เอาหมูเบื่อก่อนเนาะ
เอาหมักหมูเบื่อก่อน
บ่เดียวบ่ถึงเมื่อผักเมียเขาเนี่ยจังหมัก
คือว่าทางนอกเพิ่น บ่มีลายอยู่เด้
เมื่อมาแรงแหวน
ว่าให้แม่ตู้เพิ่นกินช้าบ่สิดอก
แหวนข้า ชื่อมีเมื่อไหร่
บ่แห้งข้าบ่บ่
บ่บ่หยอกป้าอย่าเป็นหิวเข่ามาแรง
อืม
ให้หมดแล้วเนาะ
เอาเพิ่นเชียงกับแม่เอา
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
มากินนำกันเด้
นี่เนาะ
โอ้ย
ขนมน่ะนั่งอยู่ได้
เบิ่งเอ้ย บ่ลาถอดเสื้อออกก็บ่ได้น้อยหน้าเพราะอะไรเพราะอะไร
คืออันว่า
ประธานป้องนะ
กระปอมเนาะ
คล้ายๆประธานป้องนะ
ไปเสียหายเบิด
อย่าคือกระปอมกินอิ่มไม่ได้อยู่
มามาอีสานมามันเป็นได้ได
เป็น
อิ่มแล้ว
ยิ้มเพิ่นว่า
แกงหน่อไม้บ่นี่น่ะ
เก่งหรือไม่
นะ
เกิดหน่อไม้ใช้หมู
เก่งไม่ค่ะบ่มีอย่างนั่ง แต่ใบอัน
อันนี้ลาดไม่ใช่เหรอ
บ่มีอย่างนั่งแต่ว่าเมื่อไปตลาดมันได้ก็ซื้อเอา
จักอันนี้แกงหน่อไม้ก็หูดมาแต่คนได้เนาะ
มีอยู่พี่
หม่องลายแบบบ่ได้พูดมาเนาะ
แล้วบอกเพิ่นว่าพูดมาในเด้อว่ามื้ออื่นมาฝากเงินเพิ่น
อ้ายนี่นะเราว่าเรามากินแกงหน่อไม้เรายังบ่พูดมา
แม่นโอ้ยเมียแล้วนะเมียแล้วนะเอากูก็บ่มีหน่อไม้เนาะ
บ่ได้บอกแล้ว
แม่บ่มีหน่อไม้ อยู่ในเรือนก็มีสี่หาห่อ
แต่ก็แซ่บอยู่แล้วแซ่บ
เจ้าเอิ้นลุงแล้วบัดนี้ลุงทดลองแล้วตัว
ใช่
จะบอกบ่ยาวเอิ้นลุงแล้วบัด
นั่นยาวเจ้าอื่นน้ำลายแห้งน่ะ
เนาะเนาะจับกล้องก็อยากให้กันแน่เนาะ
ว่าจะดีได้
เนาะ
เอาแม่แม่ มากินน้ำเมียก็ได้ดอกไปนะ
อืม
ลุงทดลองแล้วมันลุงแท้ลุงทดลอง
แค่คุกกี้เด้
เราบ่อยากอิ่มโม่เจ้าเลยเมานะไม่ใช่ยาเบื่อไปจังบ่
แม่น
เราก็อิ่มโม่บ่
บอกว่ากินหมูบ่ยาวค่ะหวาน
อันนี้ยังว่าหวานโพด
นะโอ้เนาะ
เพชรก็หวานเนาะ
พริกกับหวานกิน
เจ้าเอายังใช้ของหมูน่ะ
ใจ
ใส่น้ำตาลใส่ใจ
หวานแล้ว
สิบ่ได้แวะ สิบ่ได้แวะซื้อยาสลาสิบ่
บ่ยาปลาร้าแล้วยาปลาร้า
เรื่องที่วัดเนี่ยนะ
ตำรวจทำมีอยู่ ตำรวจทำก็ได้
แม่วัดลาวเลยเนาะ
โอ้
อันนี้ค่ะ
เลย
เจ้าก็ได้เนาะ
กินควบคู่ค่ะกัปตันเสื้อด้วยนะ
เราเว้าแต่เบาเหยาแต่ว่านี่เบาเหยาไปนำกันเด้อเราอะ
แม่น
ทั้งมวลนะ
แล้วมันเสียใจอันเดียวเท่านั้นนะบ่เลย
เสียเจ้ามีเมียแล้วเนาะ
บ่เราเสียใจที่ว่าอันตอนไปหับนะบ่เอาบ่ยาไปน้ำเราสั่ง
โอ้ยยังอยู่ในความฝันอยู่ตอนเขาไปนะ
แล้วบอกว่าเอาบ่ยามาในเด้อ
เขาตื่น6 โมงเช้า
เห็นไอ้สมบัติมาดีใจบ่
เออแม่นแล้วดิ
เห็นไอ้สมบัตินั่งหลังนึกว่าบ่ยาวบ่
บ่ยาวเขาก็ได้ยินว่าบ่ยาวกับมาเพิ่นว่า
เลย
ปื้มบ่ยาวบ่ ปื้มแบบ
ดีใจ
มักบุคลิกเราอย่างที่บ่หรือว่าอะไรเอ่ย หรือว่าอยากเว่าหยอกเราซื่อ
อิ่มละ
ๆเออ
ที่คืออะไรเนาะมันบอกว่าถือ
เลย
เป็นยัง
อยากเว่าหยอกเว่าอย่างกันที่บ่
จะตาไปทันซะเนาะ
โดยมัน เป็นสไตล์ยังแบบว่ามัน
แม่พุกลิกนะบ่
มันบุคลิกอีหยังอะไรมันบอกว่าเป็นนะ
ยาวแล้วย่างยาวเหนือบเหนือบเนือบเนาะ
ทางอ้อย
เมื่อบ่แรงก่อนข้างอ้อยๆบ่แรง เจ็บแมวเจ็บแมว โว้ย
จมอยู่เรื่อยๆอยู่เก่ายาวเงา
บ่ยาวครับรถจักรสิบ่ยิ้มน้ำทางซะบ่
หาใครแล้วหอดยิ้ม
ให้บ่ยาวมาส่งบ่มอไซค์แล้วซิ่งงั้น
งั้นงั้นงั้น
เมื่อแต่สวัสดิ์
คุมก็สิยอมเมื่อ
ว้า ตายรถเมียเจ้าถ้าเบิ่งคลิปนี้ตายด้วย
เนาะข่อยเนาะ
งูโหลดนะ
บ่เด้เอ้ยนางหน้าเด้อเขานางดังเด้
โอ้ โอ้ ไอ้เอื้อยแล้วนางข้างหน้า
แม่
เจ้าสิคาบหลัง
ข่อยภาพดังข่อยนะ
นึกภาพเห็นเลยข่อยน่ะ
ถ้าสิแต่งเพลงแต่งกัน
ก็มาเยอะนึกภาพเห็นแบบ ลักษณะแบบอัน
จักมันยังแล้ว
คือเขียดกับอันตัวผู้ตัวแม่ใช่บ่
โอ้ยแล้วสิ่งสดแกงทำไมสมัครเลยดิฮะ
ยังเอาไปแกงทำไมถ้วยหนึ่งคนเดียว
เลย
มักเลยอ้ายแล้วมึงไง
แม่
อ้ายแล้วกินนะ
ทำไมแกงทำไมใครยุท้องแล้วบ่เจ็บเนาะ
ถ้วยพิเศษกูมู
เจ็ดเลยนะ
เขากินลงไปเจ็บท้องอะไรครับ
เมื่อคืนนี่นะ แกงตัวกันนั่นน่ะเบิด
โดย
แล้วมาแกงหน่อไม้หรืออ้ายนะเฮาก็มักเลยคือกัน แต่ว่ากินเรื่อยแต่ก็มันแสบท้องที่มันห้อนท้องที่
แม่
โดย โดย
ได้
เรื่อยเลย ต้อง
บ่ไหวถ้านานๆที่น่ะแซ่บอยู่
เป็นจะได้มาหน่อยลุกไปได้
ไปบ่ได้บ่นี่
อันนี้เป็นยังกินหลบบ่ได้มันโง่อืดเนี่ย
มีแต่ว่าถ้ามาอีกมื้อนึงก็ น่าสิเบิดเนาะพี่ฮอดพี่เนาะ อ๋อบ่เบิดได้พี่น้องเอ้ยแม่น มาอีกมื้อนึงก็บ่เบิดได้
บ่เบิดบ่เบิด
แต่ว่าถ้ามาอีกมื้อนึงบ่เบิดก็ยังบ่หลาย ยังบ่หลาย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่ไปยังไปหน้าบ่เชียงก่อน เออฮะ
เพราะว่าหน้าไปเชียงติดบ้าน
หน้าบ่เชียง
กล้วยมันเริ่มปล่อยเลย
หน้าไปหน้าเจ้าก่อน
เรียกว่าอะไรกล้วยบูจะให้ไปเกี่ยว
กล้วยบุกเลย เพราะว่าแถวหน้าอื่นเพิ่นเลิกหมดเลย
เอากล้วยบูจะไปเกี่ยวเนาะน้ำล้างคักกันยัง
ตาโจ
ก่อนชาละวัน
เกี่ยวบ่ไปบ่มาดอกเขาว่ะ
ไอ้สมบัติ
มากันได้เขาพ่อ
เราเข้าให้พ่อบ่น่ะ
ให้เขาได้เขาพ่อได้หวยนะ
เอาเขาเขาต้องไม่กูด้วยซื้อมาให้ลูก
มันพุ่งจนได้หนึ่งเนาะ
มันปุ๊บ8 เดือนแล้ว
8 เดือนเอ้าใกล้เลยนี่
ใกล้แล้ว
บ่ได้ ได้เขาแล้วคนนู้นมาพี่เด้อซื้อมาให้ลูกข่อย
แบ่งให้เพิ่นนะ
ลูกเราหลายครับ3 คนผม
ข่อยสิเล่นลัดได้
เหมือนเงินเนาะ เมื่อลูกเล่นต้อนนี่
แซ่บดี แซ่บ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 
มันยาวเลยเจ้า
โดย
เบิ่งคือบ่อยากกันเจ้ากันเนาะกินเนาะ มากินแล้วก็เอาเรื่องเรื่องอยู่
บดมือเบิ่งแล้วกินผู้เดียวแล้วคืนแล้วหนึ่งค่ะนะ
เออ
เนาะ
บัดนี้
แล้วบ่ยาวเจ้า
สิทิ่มเบายาวกับบัดนี้
บ่ทิ้งดอกมีในใจเสมอ
ว้า
ไปอันลงตารางเลยข่อยเฮาลงไปยิ้มอยู่น้ำเสาเนี่ยโอเค
ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นถ้าเบิ่งคนสิยิ้มมือน้ำหลด
พี่น้องเลย
อืม
นั่งรถจะยิ้มเปื้อยเปื้อย
จ้องเสือว่าสิฮักขา
คนเจ้านั่งใกล้แล้วตรวจเอาแล้วในเด้อป่า
แล้วมันแข้งด้วยมันใช้
รถจะอยู่ก็ขามเพิ่นบ่น่ะ
แม่
บ่มืดช่ำเนาะล็อกคออยู่บ่
บ่กระเจก็อยู่
ไปแยกก็อยู่หั่นเลยป้าไปแม่บ่ยาวว้าววะ
บ่แถวนี้บ่เป็นหยังดอกแถวเฮาละยาแล้วนะเพิ่น
มาดอกเห็น
คันแถวเฮาละเบิด
แถวนี้บ่ค่อยเทือนมันได้
แม่แถวบ่ค่อยเที่ยวมาได้ว่าเขาไปรถ
ไหน
เลย
เขายืม
อันทางนี่มันเมืองได้พอเลยทางนี้
เข้าบ้านหรือบ่
บ่เมื่อทางเก่าพี่แหละ
มือทางหอ
ดีจุดแล้ว
เมื่อทางหอเนาะ
เมื่อทางเก่าพี่แหละแล้วสิเมื่อที่โน่บ่แม่นบ่
แต่ว่าเคย
เขาบอกขี่รถมานี่ออกนี่เมื่อนี่ออก
เมื่อห่วยหน้าเขาทางเตี้ยคนนี้ก็เมื่อนี่ก็ผู้ได้ออกหน้ากันเตี้ยผู้ได้ออกทางนอก
แต่ว่า
แต่ว่าจะออกเมื่อวานนะก่อน
เราอยู่กับบ้านพุ่น
เราจะเข้าบ้านก่อนบ่
บริบจักทางนะเดินดี
แม่น
เมื่อพี่
เมื่อทางเก่าพี่นะ
เราบ่จักนะ
บอกว่าทางเก่ากับเฮาสิเมื่อแต่เมื่อ
อ๋อ เข้าบ้านโคงน้อยพี่บ่ผ่านประชาได้
บ่แล้วเนาะบ่ผ่านนะภาษา
ญาติ
เขาก็ใส่ทางคือได้
อ๋อมีทางเก่าอยู่เนาะมีทางเก่าเนาะ
ญาติบอกว่า
โอ้ว้าว
บ่ยานครับมีคนเมืองนะ
บ่ได้ปัดประชาทางบ้านเฮาบัดบ่ได้ปั่นไหนเลยตัวบ้านน้อยเฮาจะเป็นอะไร
ย่านดิ
มันอยู่บ้านเฮาบัดบ่ได้ปั่นไหนเลย
เคยเห็นอยู่บ่วะเนี่ย
เอาก็ทำตรงๆนั่นนะ
เคยเห็นอยู่บ่เป็นเงาเลย
เคยผ่านเนาะบ้านเขาเคยผ่านนี่
แม่นเฮาเห็นเรื่อยเด้เฮาผ่านเรื่อยเด้
พี่เขาบ่เคยไปเคยมาเป็นญาติ
มาพี่น้องเอ้ย
เนาะเรียบร้อย
เพิ่มเติมเลยได้นี่ก็ได้
มีแต่นั่นแหละเนาะ
แต่ละลายบัดนี้ทั้งพนักงานเพิ่นนี่นั่งข้ามข้างแบบนี้นี่มื้อใดดีมื้อใดดีอยู่แม่แล้วพี่น้อง
เจ้าสิไปแล้วบ่
โดย
ไปก็หาบ่เที่ยงก็ได้รบกวนเราจังหน่อยก็ได้
กันได้ข่อยกัน
ไปไปไปดันรถนี่เฮียรถหยัง
ออกมาก่อนได้เถอะเด้อ
ไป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 
เจ้าว่าบืนนะ
มื้อหน้าข่อยเด้อหาละวานได้มื้อเจ้า
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปเอาคลิป
แต่เอาคลิป
ว่าหน้าบ่เชียงนี่บอกเด้อมีกี่ตมได้
หมูญาติไม่นี่เขาก็ลุยเพลงเลยน่ะขอจอดส่งใช่เลย
มีน้ำ
ตมนะ
ครับบ่เที่ยงผักบ่ดีอันจังให้บ่
โอเค
ออกมาก่อนนะเถอะเด้อพี่น้อง
น้ำเด้อ
บ่ใครสิถามว่ามีน้ำอยู่บ่
มีน้ำ
มี
มีน้ำอยู่นิดนึงแต่ว่าก็
บ่ได้มีแอลแขนที่นั่นน่ะ
ยังแรง
คือยังบ่ยาว
มันแหลกปิ้ง
บ่มี
เจ้าย่านบ่
ญาตินั่นหรอ
ว้าย
บ่มีเอาแขงมีแต่ปิง
บ่ได้มีปีงมีแต่งูมีแต่งูกันกะว่า
เฮาเป็นย่านงูได้ เออ
ไปมันกินเงิน
โดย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 ไปไปบ่ยาวโชคดีโชคดี
ใจค่อยดีกว่า
ฮะเจ้าเกี่ยวจะได้จักพรเข้านะจังให้ขอบใจนะ
ได้หัวสองหัวพุ่นเนาะ
ใจลาย
มากับคำเพลงเองหมู่ขอบใจอยู่ได้
เว้นก็ได้บ่เตียงอยู่แล้วว่ะ
อุ้ยขอบใจค่ะค่ะแตงโมให้กินเด้อ
ลืมชวนแล้วแน่นี่ชวนแล้วแม่
ไปไปไปสิไปก็เด้อ
อันนี้เตรียมที่เล่น
เออ แล่นหนีป่ะโอ้พี่น้องเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
กำลังเล่นนี้ทั้งนี้แบบไปแลกกันได้
มีตู้สิเก็บเข่าบ่เก็บเข่าก่อนก็ได้มาพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยเก็บเข่าก่อนก็ได้มันจังอันนี้พี่น้องเอ้ยจังสะอาดเนาะ
ย่างว่าพ่อคือที่รถขายออกไป
ไม่ใช่ติ๊บไหม
มันคือว่าตีนเปบ่
ตีนเปดอก
อืม
ย่างเอา
ย่างเอาบ่
ขนาดยาวก็ได้เนาะเออบ่เป็นหยังย่างน้ำเมือนกันหลายคน ได้อยู่ดอก
ใกล้ๆคือแต่แม่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้เติบได้ย่างจะดีไปหม่องจอดย่างได้บ่สองหลักเนาะ
ฮอดดอก
หลักไปเนาะทางมันโค้งซื่อ
เราๆรักกลัวๆนี่แหละ ประมาณนั่นแหละ แต่กระโบเน่ได้เพื่อย่างซอกแซกซอกแซกยังหอดอยู่สองลัก
อันยืดเสียมกับขู่น้ำเพิ่นเนี่ยเด้อเอาหูกับปูใช่ป่ะ
ขามือเลยหามือเลยบ่แจ้งอยู่บ่บ่เชียงแจ้งอยู่บ่ได้อยู่เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้เบิ่งเงินก่อนใช้เป็นอะไรดูใช้บาทนี่ใช้บ่เสียงมันอยู่ใช้มันอยู่หม่องใดฮะ
มือคนบ่
บ่
เอาไว้ตาเยี่ยงบ่
มันไปอยู่หม่องใดเจได้เบิดอันนี้พี่น้องเอ้ย
เขาเราไปวิ่งไปเมื่อนั้นอาบน้ำไปนอนค่อยที่นอนไปวิ่งก่อนเมื่อคืนนี้มาแต่บุญเดียวบริษัทจนไป
โอ้อยู่นี่
จักโมงจะมาถึง
ไปมีแต่ว่าตัวนี้บ่แม่นเด้ตัวนี้
มืดได้บ่ดิ
อยากมืดบ่
เจ้ายับมาหม่อง
มาพี่บ่
แบตเตอรี่นี่ก็ได้เพราะเพิ่นได้เชื่อมมีพลังขึ้นนี่
มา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 ซะโอเค
ว่ามื้อนี้สิเมื่อยเบิดมื้อนะ
ได้อยู่บ่
ไปไผนี่ให้ไผ
ได้อยู่บ่อยู่นี่ได้อยู่บ่โอเคโอเคมาพากันย้ำมานี่ในจังหน่อยเจ้ารบกวนมากันเบิดนั่นแหละมาใกล้ไพ่นี่นะหมอมแจ้งนี่นะ
บ่อยากบ่เรื่องกินน่ะอย่าไปโก
ฮะ เนาะ แต่มีแฮงอยู่ได้บ่นั่นนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเพิ่นจ้าง มื้อละแสนแล้วว่ะเนาะโดยพี่น้องเอ้ย ฮะ บ่อีหลีนะอ้าย โอเคซะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาละว่า50ก็เอา พี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าบ่ลีเพิ่มให้คนละ 150,000 เนาะ โดย ให้สำคัญเบิดนั่นแหละคู่คนเนาะอ่ะโดย
ให้หักแพงกันอีกที
โดยอ่ะเอาให้แล้วนี่
เดี๋ยวให้หักแพง
โดย <laughs> ขอบใจเจ้าขอบใจคือการฮ้อนแดดบนมือเนาะอ่ะครับอ่ะให้เพื่อนกู โดยขอบใจคือการมาเกี่ยวข้าวให้อ่ะครับอ่ะ
จะขึ้นหับลายเถื่อแท้
<laughs> กับอันภู อันน้อง หมวยโดยบ่เป็นหยังโดยขอบใจ
ปกติ50,000
จะอันแม่เจ้าด้วยซะ
นี่
โอ้ โดยเอาไปอ่ะ
นึกว่าเราตามบ่ยาว
เอา
เจ้ารับเด้อ
ก็
ก็เรียกว่าเนาะก็เรียกว่า
ได้ว่าแล่นตามหลังบ่ยาวไป
จะว่าแล่นตามบ่ยาวไปเลย
เราสิโดดซ่าน
ยีโดนซะ
ลงทะเบียนมันลงหลายคนเพิ่นก็เลยอายค่ะก็สิหาวิธีโดดซ่านไปสูงไปก็เลยกลับคืนมา
ควร คิดว่าสิโดดซะลงน้ำไปคิดเห็นเงินทางนี้เลยอยู่
อยู่สิ
เอาเลยอ่ะโดยขอบใจพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ก็สิบ่ได้เอิ้นป้าแล้วพุ่นน่ะ
ขอแห้งพี่น้อง
โดยขอบใจคือกันเด้อขอบใจเด้อ
โดยเอาแม่ปุ้งเนาะขอบใจ อันเอ้ยชากับแม่สมบัติเด้
แล้วแต่
บ่อันเจ้าเอาบัตรใบหนึงบ่เจ้าเว้าน่ะ
โดย
มีบ่น้องมีบ่บัตรใบ10,000ให้เรานี่ บ่มีใช่บ่
เอาแล้วใส่บัตรไปนะ
จำเป็นสิได้เงินนั่นน่ะบัด
<laughs> โดยเอาให้คือกันนั่นแหละมานำกันเราจริงๆเราตั้งใจมาซอยซื่อๆ เนาะแต่ว่าให้คือกันเกี่ยวนำกันเบิดมือเอาให้ไอ้สานำ เนาะ โอเค เกี่ยวนำกันเบิดมือครบแล้วแล้วว่าเนาะ
ครบแล้ว
เปิดแล้ว10คนเนาะ พอดี 1,500,000 พอดีพี่น้องเอ้ยมาเอาขอถ่ายรูปในบัดนี้มา อันนั้น
ถ่ายรูปแล้ว
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปซื่อๆเลย
คนนั่นเราอ่ะ
โดย ม่วนจนค่ำจนมืดอยู่ ยังอยู่นาอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย ถ้ามาอีกมื้อนึงนะแม่นบ่แล้วก็เกือบยังเหลือบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าว่าสิจับแล้วก็คือว่าน้อยแดะยาแล้ว
โดยเอาได้เงินเลยแนวนั้นเลยบ่
ไปเขาโลดเนาะ ວ່າແລ້ວ ຖ້າໄດ້ເຫິງ
ແຄ່ວ່າລໍມາດົນແລ້ວນະ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ. ຄິດຮອດເມຍແລ້ວ ລາວວ່າຢູ່ບ້ານຜູ້ມືດເລີຍ. ໄປ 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 ໄປຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບໃຈຄືກັນ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ໄປ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ອັນນັ້ນນະ ເອົາໄວ້ນາງ ໄປແລ້ວ ເອີ ບໍ່ກິນ ຊິຖາມວ່າ
ໄປ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມຶງແຫຼະ ຊິຖາມວ່າ ຈະໄດ້ພາກັນຍ່າງອອກໄປອີກ
ຍ່າງອອກບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ທາງບໍ່
ຍ່າງກະໂຄ້ງຂອງເກົ່າພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດຮົ້ວ.
ເອີ ຈັບມາໃນຂະໜົມມາ
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ໄປ ໄປ.
ນັ້ນຕິ
ຫຼາຍຄົນຢູ່ ບໍ່ມີໃຜເຮັດຫຍັງດອກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ເອົາເນາະ ມີລູກກໍຍັງໄດ້ ເອົາເລີຍ.
ເບິ່ງໄດ້ຕົກຄັນໄດໄດ້ເດີ ແມ່ປຸ້ງເດີ ຈະໃຫ້ລາວລົງຫຼັງກໍໄດ້ ຜູ້ທ້ອງນະ. ເອີ ຜູ້ທ້ອງນະ ຈົບດີເດ້.
ເອົາກ່ຽວແຕ່ພີ້ໄປເລີຍບໍ່ ບໍ່ນີ້
ຮະ ກ່ຽວບໍ່? ເອີ ກ່ຽວ ຊຸມເຈົ້າເກັບໄວ້ກໍໄດ້ ເກັບໄວ້ໂລດ ຢ້ານວ່າໄປກ່ຽວນາຄົນອື່ນ ມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຊື້ ເພາະວ່າໄປກ່ຽວນາບ່າວຊຽງອີກກະ ຄະບໍ່ນັ້ນລາວກໍຕ້ອງຫາອີກນະ.
ເລືອກເອົາໄວ້ກ່ອນ ກ່ຽວເທົ່ານັ້ນນະ ກ່ຽວໃຫ້ລຸ່ມໄດ້ບໍ່? ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້
ແມ່ນບໍ່?
ເຂົ້າອັນນີ້ ຕົວເຂົ້າເຮືອນນາ ບໍ່ແມ່ນກ່ຽວເຮືອນເຮົາ.
ເອີ ໄປເລືອກເອົາ ໄປເລືອກເອົາ ໄປເລືອກເອົາຕົວໃດ ໄປເລືອກໄວ້ກ່ອນ.
ໄປເລືອກເອົາໂລດ. ເພາະວ່າກ່ຽວ ດຽວເຈົ້າຂອງກ່ຽວບໍ່ໄດ້.
ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປປະກ່ອນບາດນີ້ ຈົນວ່າຄ່ຳວ່າມືດເນາະ. ອາກາດກໍເປັນໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າຝົນກໍບໍ່ໄດ້ຕົກມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຄືນາບໍ່ຕຽງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ຂອບບຸນຂອບຄຸນທັງອ້າຍທັງເອື້ອຍເພິ່ນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄດ້ມາກ່ຽວເຂົ້າເນາະ. ເບິດໄປຫຼາຍໄຮ່ຢູ່ມື້ນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນຍັງເຫຼືອ ເຫຼືອກໍຫຼາຍເນາະ. ຖ້າມາອີກມື້ໜຶ່ງກໍເກືອບແລ້ວຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວລີເອງເນາະ ຂໍໂຕເດີນທາງຍ່າງພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຈະເລີນໃນສິນໃນທຳເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເດີ.